สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวแซดสี่ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำการตามล่าหาฉายาถาวรกันนะครับเนื่องจากว่ามันจะมีกล่องกล่องหนึ่งที่เป็นกล่องฉายาซึ่งอันละประมาณยี่สิบบาทนะครับผมทีเนี้ยผมอยากได้นะครับหนึ่งร้อยกล่องแต่ว่าไปตามหาแบบไปหาพี่โดนัท วี สี่สิบแปดก็บอกหมดแล้วก็มาหาลุงพลลุงพลเหลือห้าสิบอันนะครับวันนี้ก็จะมาทำการซื้อนะครับกล่องฉายาดูว่าเอ้ยถ้าเราลงทุนกับกล่องฉายาไปในห้าสิบอันเนี่ยเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่เพราะว่าฉายาที่วันใส่อยู่ตอนนี้จริงๆอ่ะราคามันจะอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน เลยซึ่งแพงมากๆแต่ว่าเรามาเปิดหากันว่ามันจะคุ้มกันไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดียวกับลุงพลก่อนนะครับผมเออใครที่แบบหาร้านดีแบบราคาถูกก็ลุงพลได้นะครับผมอืม ฉายา อ่า ฉายาห้าสิบ ห้าสิบกล่อง งับอ่า เวลาที่แบบ เออผมหาแบบพวกร้านกดดีองดีผมก็วิ่งตามหาไปทั่วนะใครมีก็อันนี้กล่องละยี่สิบบาทครับ โอเคงับ โอเค โอเคงับ อ่าวิ่งไล่เวลา <laughs> ถลุงตังแล้วสินะอยากรู้เหมือนกันว่าดวงผมมันจะแบบขาขึ้นหรือเปล่าดวงมันคงมันจะเป็นกราฟขาขึ้นหรือเปล่าไทยพาณิชย์โอเคแล้วก็โอนไป นะฮะ ห้าสองเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งพันบาท อุ้ยแต่กล่องนี้หายากมากนะนะอันนี้กล่องหานี้หายากมาก อืมหาแบบยากมาก นะครับเพราะว่าไปไปไหนมีแต่คนบอกว่าหมดหมดหมดแบบเฮือสะเทือนใจนะผมอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณลุงพลมากๆครับเดี๋ยวเราแวะไปเปิดเอ่อตัวของ วี ยี่สิบห้า กันนะครับผมแล้วก็ขุดไปด้วยเพราะว่าขุดเหลือนะครับอืมตอนแรกอะผมจะไปซื้อกับพี่โดนัทแต่ว่าของพี่โดนัทอะแกแบบแกหมดนะครับก็เสียดายมากๆนะครับนั่งอัดคลิปอัดคลิปปั๊บ record ปั๊บพี่โดนัทบอกว่าหมดแบบอืมโอเค <laughs> ไปหาลุงพลเลยนะผมจริงก็ส่วนมากก็จะซื้ออยู่แค่ไม่ไม่ไม่กี่ไม่กี่คนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเอ้ยทำไมคนถึงหาฉายากันเยอะขนาดนั้นด้วยเพราะว่าแต่ละฉายาเนี่ยมันก็จะมีการบวกที่ status ที่แตกต่างออกกันออกไปนะซึ่ง มันล็อกทำไมก็ไม่รู้จะล็อกทำเพื่อนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าใครที่ อยากลงดันใหม่ฉายาที่คุณต้องหาคือฉายาที่มันบวกเกี่ยวกับในเรื่องของฮิปร้อยเปอร์เออฮิปหนึ่งร้อยนะครับผมบวกฮิปขึ้นมาร้อยหนึ่งเนี่ยคือคุณต้องหาใส่ให้ได้เลยครับเพราะว่ามันจะบวกฮิปมาหนึ่งร้อยซึ่งถ้าเป็นตีออก็คือเหมือนเราใส่ item ชิ้นหนึ่งอะที่เป็น item ราคาแบบอร้อยอะประมาณนั้นเลยครับแพงมากนะ ผมได้มาราคาพันห้ามั้งมาดูกันว่าเราจะคุ้มกันไหมนะผมป้าเปิดไปแจ๊ะเฮ้ยวันหนึ่งโอ้โหวันหนึ่งนี่คือวุ่นนะครับวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งนะครับปื๊บ อันนี้เจ็ดวันนะครับผมเจ็ดวงเจ็ดวันนะครับผมอ่ะป้าบวันหนึ่งนะผม ของแท้ป้าบวันหนึ่งโอ้โหไม่ก็วันหนึ่งนี่เป็นดงเฮ้ยวันหนึ่งว่ะเพื่อนฉายาที่บวกฮิปอ่ะหายากมากบอกเลยว่าหายากมากๆครับแล้วก็ใช้งานระยะยาวได้ค่อนข้างดีมากๆนะผมเฮ้ยวันหนึ่งโอ้ตกใจอะไรก่อนถ้าเป็นบวกฮิปมาหายากมากแล้วก็ใช้งานได้ระยะยาวจริงๆเพราะว่าดันในอนาคตเนี่ยมันต้องอาศัยฮิปเข้ามาแซมด้วยฮิปคริคีแดมเนี่ยจะจะค่อนข้างแบบ เอ่อใช้งานสูงอ่ะเออแบบโอกาสใช้งานสูงมากครับผมจริงแล้วก็ใช่ว่าเราซื้อมาห้าสิบกล่องเราลงทุนไปพันหนึ่งใช่ว่าเราจะได้ถาวรนะเพื่อนๆมันหามันได้ยากมากมันแล้วแต่ดวงเลยจริงบางคนก็ดวงดีบางคนก็ดวงเกลืออย่างมันเนี่ยสมมติเป็นเกลือวะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนี่เอ้ย ฉายาถาวรมาแล้วหนึ่งชิ้นขออนุญาตแคปรูปแป๊บหนึ่งนะครับผมฉายาถาวรมาแล้วหนึ่งชิ้นเฮ้ยสองชิ้นแต่ไม่รู้ว่ามันบวกอะไรบ้างเราต้องมาดูกันว่ามันบวกอะไรนะครับผมมันได้มาสองชิ้นก็จริงแต่มันบวกอะไรครับผม แต่ส่วนมากพวกฉายาเป็นวงเป็นวันเนี่ยก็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 ขายได้นะราคาค่อนข้างโอเคเลยเพราะคนหากันให้ควักนะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องของพวกเอ่อฮิปนะถ้าเป็นอย่างอื่นผมไม่มั่นใจอันเนี้ยฉายาเนี้ยโคตรราคาแพงเลยทุกคนประมาณ สองพัน สามพัน เลยนะครับผมแพงมากนะครับอืมแล้วก็ I love I love เนี่ยแพงเหมือนกันนะครับผมป้าบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉายาของแต่ละอันเนี่ยมันมันโดดเด่นในเรื่องของด้านไหนยังไงบ้างนะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าคลิปเนี้ยยอดวิวถึงหรือแบบเอ่อยอดวิวดีเนี่ยเราจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องฉายาแยกให้ต่างหากเลยว่าเอ้ยฉายาของเกมเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็มันบวกอะไรบ้างนะผมจริงคือต้องบอกก่อนว่าฉายาค่อนข้างเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะมันเป็นเอ่อ offer offer หนึ่งที่มาบวกค่า status ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมนอกจากการตีออแล้วการยัดลูกแก้วแล้วฉายาก็สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยคนผมก็เลยลงทุนกับฉายาค่อนข้างหนักนะฮะตอนแรกเนี่ยฉายาลอยกระทงไม่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยของแท้ว่ะอันนี้ของแท้ตอนแรกผมก็เรื่องลอยกระทงอ่ะผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกผมก็แบบอีรักมันก็คงไม่ได้ใช้หรอกมั้งเจอแบบดันใหม่เข้าไปที่บวกที่ต้องการฮิปอ่ะผมแบบหาฉายาลอยกระทงให้ควักเลยตอนนั้นประมาณ ยี่สิบ เอ็ม มั้ง ยี่สิบ เอ็ม ก็ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เองมั้งเออ แต่ตอนนี้คือวิ่งมา สามพัน นะทุกคนจาก สี่ร้อย ห้าร้อย ในวันนั้นอ่ะวิ่งมา สามพัน อ่ะผมแบบเจ็ดเท่นี่มันราคาอะไรวะเนี่ยฮัลโหลคือแพงไม่ไหวอ่ะอืมมาครับเราต้องการหาฉายาที่แบบบวกบวกฮิปแบบบึ้มบั้มซัมเบ้นะฮะเอ้ยแต่ฉายาแต่ละฉายานี่คือแบบมันบวกค่าอะไรบ้างเนี่ยอยากรู้จังเลย เจเจป้าบโอ้แต่วันหนึ่งเยอะนะแต่เราได้ถาวรเยอะอยู่แต่ว่าไอ้ถาวรตรงนั้นอ่ะเราเอามาใช้อะไรยังไงบ้างนะผมจริง ของแท้แน่สู มาครับ อันนี้ผมไม่ได้มาปั่นราคาราคาฉายานะครับแค่มาบอกเฉยๆว่าฉายาแต่ละฉายาเนี่ยมันเหมาะกับอะไรบ้างคอนเทนต์อะไรนั่นเองนะครับผมอ่า เออแต่ว่าแบบเกลืออยู่นะเกลือมากเกลือมากแม่จ๋าฮัลโหล ขออนุญาตช็อกแป๊บมาเพื่อน ปาบเอื้อสะเทือนสะเทือนถึงลูตุสนะครับผมอ่ะเริ่มต้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนของรกมากอันนี้เรื่องจริงคือแบบช่วงนี้อยู่ในช่วงที่แบบผมบิ้วตัวทำคงทำของอะไรเงี้ยมันก็จะแบบรกนิดนึงนะครับผมถ้าแบบวันไหนที่ผมเริ่มบิ้วตัวแบบเริ่มทำลงทุนอ่ะโอ้โหเละเทะ คือแบบความรกจะมาแบบรุงรังนะเดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกฉายาดีกว่าว่าเอ้ยแต่ละฉายาเนี่ยมันมันลง detail อะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ แต่ว่าฉายาฮาโลวีนกับลอยกระทงไม่มีนะอันนี้เป็นกล่องรวมฉายาบางส่วนแล้วกันฉายาที่ผมเปิดเนี่ยมันไม่ได้เป็นฉายาทั้งหมดนะครับเน้นนะไม่ใช่ฉายาทั้งหมดในเกมนี้นะผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะขออนุญาตเก็บก่อนลกลกค้างเว้ยฮัลโหล ลกไม่ไหวฮะอืมอันนี้ดีทิ้งได้เลย เราได้ฉายาใหม่มาแล้วนะครับผมอ่ะเริ่มกัน เดี๋ยวพวกฉายาลอยกระทงถ้าใครที่ชอบเดี๋ยวหาข้อมูลมาให้นะครับผมแล้วกันนะโอเคเริ่มต้นที่ฉายาที่เราเปิดได้อันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะฉายานี้มันจะบวกฮิปนะครับเออบวกหักนะครับเอาพูดง่ายคือบวกกิฟนะเออบวกกิฟไอไอฉายาเนี้ยจะบวกกิฟร้อยหนึ่งเห็นไหมเพื่อนๆบวกหักหนึ่งร้อยแล้วก็วิ่งเท้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เวลาที่เราใส่ปั๊บเนี่ยเราจะหักแรงขึ้นนะครับแล้วก็จะวิ่งในเรื่องของเท้าเนี่ยเร็วขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าเป็นอีกฉายาหนึ่งที่ไม่แย่นะครับผมแต่ว่าฉายาหักแน่นอนครับคอนเทนต์ที่ใช้หลักๆก็จะเป็นคอนเทนต์การตีคนซะเยอะอย่าง พี วี พี War อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมก็คือฉายาเอ่อฉายา I love นะครับผมเรียกว่าฉายา I love นะไอฉายา I love ตรงเนี้ยนะครับผมมันจะได้ในเรื่องของการบวกฮิปหนึ่งร้อยซึ่งไอฉายานี้หายากมากแล้วก็เป็นความต้องการตลาดสูงมากเพราะว่าการที่บวกฮิปหนึ่งร้อยเนี่ยส่วนมากนะครับผมเอ่อตัวของ ดันใหม่อ่ะมันต้องการฮิปเยอะฮิป cri rate cri dam เยอะอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า cri rate cri dam เนี่ยบางคนทำถึงแล้วก็ต้องไปดันดันดันฮิปขึ้นซึ่งฉายาเนี่ยจะได้รับความนิยมสูงมากฉายาเนี่ยเป็นวันเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบเค โดยค่าเฉลี่ยนะครับเพราะว่ามันใช้งานเยอะจริงๆนะครับผมยังไงก็คุ้มผมมองเลยวันหนึ่งยังไงก็คุ้มนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือตัวของฉายาอันนี้ ฉายาอันนี้คืออะไรวะฉายาดีมนะครับผมอ่ามันจะบวกตัวของเอ่อ เอช พี เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็วิ่งวิ่งเร็วเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหลายคนก็บอกเฮ้ยบวกแค่ฉายาตัวของเอ่อเลือดเฉยๆ หนึ่งพันสองร้อย มันจะไปได้อะไรจริงๆต้องบอกก่อนว่าฉายาเนี่ยจะเหมาะกับคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ war นะครับเหมาะกับคอนเทนต์ war มากเพราะว่าพวกตัวถึกพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการเลือดเขาต้องการการกันดังนั้นเนี่ยแค่บวกเลือดมา หนึ่งพันสองร้อย แบบสมมติว่าเลือดคุณ สี่หมื่นห้าพัน ใช่ปะบวกมาอีก สี่หมื่นหกพัน เกือบ สี่หมื่นเจ็ดพัน ได้เลยนะผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าฉายาเนี่ยจะเหมาะกับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ war โดยตรงเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นอย่าง war แบบสายถึกเนี่ยหากันให้ควักเลยเขาหากันแบบบึมบัมซัมเบ้ฉายาแต่ละฉายาครับมันมีความเก่งของมันอยู่แล้วนะครับผมประมาณนั้นละกันเนอะแล้วก็ต่อมาครับผมก็คือฉายาตัวของอันนี้ผมอ่านชื่อไม่ออกต้องขออภัยด้วยแต่ฉายาเนี่ยจะบวกตัวของฮิปเออบวกบวกฮิปหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็วิ่งเร็วยี่สิบนะครับผมซึ่งอันนี้ก็แน่นอนครับเหมาะกับคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อพวก พี วี พี ซะมากกว่านะครับผมอ่ะแล้วก็ฉายาต่อมานะครับผมอันนี้คือฉายาตัวของเอ่อ ผมอ่านผิด อ่านถูกไปขออภัยด้วยจริงๆนะผมอืมก็ฉายาเนี่ยจะบวกตัวของ เอส พี แปดร้อย เอส พี แปดร้อยเนี่ยมันจะเหมาะกับสาย war ครับสาย war ที่เป็นสายทุบน้ำแข็งอ่ะไอสายทุบน้ำแข็งเนี่ยต้องการตัวของ เอส พี เยอะมากสมมติว่าสาย war เนี่ยเขาอยากได้เอ่อ mana เนี่ย ยี่สิบห้า เค ยี่สิบห้า เค เนี่ยเป็นสายทุบน้ำแข็งเนี่ยเราเอามาทุบเอามาทุบเอามาทุบอย่างเงี้ยได้ทำให้ตัวของ เอ่อฝั่งเราเนี่ยจะได้เปรียบเวลาที่เราได้น้ำแข็งไอฉายาเนี่ยเหมาะกับคอนเทนต์พวกเอ่อ war มากๆเลยนะครับผมประมาณนั้นละกันเนอะแล้วก็ต่อมาครับผมก็คือฉายาอันนี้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 เราว่าไปแล้วเนาะเออแล้วก็ ฉายาอันนี้ เอ้ยฉายานี้ดีมากฉายานี้โคตรแพงครับผม แฟนคลาสติกปะเออขออภัยถ้าอ่านเสียงผิดเสียงถูกนะอันเนี้ยฉายานี้บวกโคตรดีบวกทั้งเลือดนะครับแล้วก็บวกทั้งมานาแล้วก็บวกเอ่อวิ่งเร็วด้วยฉายานี้แพงมากๆทำไมถึงว่าแพงขนาดนั้น มันจะมีเอ่อไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ พี วี พี คอนเทนต์บอลเนี่ยส่วนมากจะโดดเด่นในเรื่องการตีคนซึ่งคอนเทนต์ไอ้พวกเนี้ยเวลาที่เรามีเลือดกับมานาเนี่ยมันทำให้เราได้เปรียบในเชิงสนามมากๆตัวอย่างเช่นบวกเลือดด้วยบวกมานาด้วยทำให้เรามีมานาเยอะขึ้นเวลาที่ Q เวลาที่ E เนี่ยมัน E แล้วมัน Q ได้เยอะขึ้นแล้วก็ในเรื่องของตัวของไอการทุบเนี่ยก็ทุบได้เยอะขึ้นถึกด้วยน้ำมานาเยอะด้วยอันนี้ฉายาเขาหากันให้ควักและแพงมากครับฉายานี้เป็นฉายาที่โคตรแพงกิววอล เอ่อใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้ฉายานี้กันเยอะมากนะครับผมประมาณนั้นละกันเนอะแล้วก็มามาดูฉายาที่เราได้ถาวรกันบ้างนะผม ฉายาที่เราได้ถาวรมีอะไรแน่ บิวตี้โอ้แต่ว่าแบบมันก็มันก็เยอะอยู่นะจริง ฉายาหลักๆก็จะประมาณนี้แหละครับผมเออแล้วก็ฉายาอีกอันนึง I love ไปสักอย่างนี่แหละแพงมาก แพงมากแม่จ๋า ตึ๊ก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  ว้าวเฮ้ยเอ้ยเอาเรื่องว่ะ I love มาว่ะ I love มาว่ะ อืมของแท้ของแท้ โอ้โหฉายามันเยอะจังวะ นี่ฉายาเยอะมากแม่จ๋า เปิดกี่วันหมดวันนี้ ส่วนมากผมก็จะเอามาขายแหละครับแต่ว่าไม่ไม่น่าจะขายร้อนมากก็จะขายแบบชิลๆแต่ฉายากิฟมันจะไม่ค่อยราคาแรงสักเท่าไหร่นะฉายากิฟมันจะไม่ค่อยราคาแรงสักเท่าไหร่ครับฉายาส่วนมากจะเป็นแบบฮิปที่แรงนะราคาค่อนข้างแรงนะผมอ่ะเดี๋ยวเอาของวันไปเก็บแล้วกัน เดี๋ยวของแบบของวงของวันไปเก็บก่อนว่าเราได้ของถาวงถาวรมากี่อันนะครับเจ็ดวัน สามอันนี้สามวันอันนี้เจ็ดวัน อันนี้ถาวร อันนี้หนึ่งวันเก็บก่อนเก็บก่อน อันนี้สามวัน อันนี้หนึ่งวัน เอ้ยอันนี้ฉายาฉายาดีปะ หวานเจี๊ยบฉายาฉายามูลมีมูลค่านะฉายาเนี้ยฉายาเนี้ยมีมูลคงมูลค่านะเพื่อนๆ อันนี้หักปะ อันนี้หักหักอาจจะไม่ไม่แพงมากครับหักอาจจะไม่แพงมากสักเท่าไหร่ เจ็ดวัน ปึ๊บ ปึ๊บ เจ็ดวัน วันหนึ่ง อ่าได้ฉายาถาวรมาประมาณ สี่มีห้าอันได้มาห้าอันอันนี้แพงไหมอุ๊ยอันนี้แพงนะฉายาตัวของมานาเนี่ยแพงอยู่ประมาณห้าร้อยได้เลยนะผมแล้วก็ฉายาตัวของ I Love เนี่ยอันเนี้ยแพงนะครับเพราะว่ามูลค่าของมันเกือบประมาณ สามพัน เออ พันห้าร้อย บวกๆเลยนะผมแพงมากแล้วก็จะเป็นตัวของฉายาหักอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะผมอ่ะเดี๋ยวต้องไปลองขายดูกันนะครับผมถ้าตอนเนี้ยถ้าเป็นดันใหม่ผมเชียร์เป็นฉายานี้อืมฉายาเนี้ยจะอยู่ที่เรทประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะถามว่าต่ำกว่านี้มีไหมก็ต้องดูในตลาดครับแต่ว่าตอนนี้อย่างต่ำๆนะที่ผมเห็นนะคือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมแต่ว่าไอ้ฉายาที่ผมใส่อยู่อย่างต่ำๆอ่ะจะอยู่ที่เรทประมาณสัก สองพัน ถึง สามพัน เลยเพราะว่ามันบวกทั้งฮิปแล้วก็กิฟต์ซึ่งมันแพงมันมันหายากมากฉายาที่ผมใส่เนี่ยฮิปกับกิฟต์เนี่ยหายากมากอันนี้จริงๆบอกก่อนว่าขาย ขายอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับใครที่สนจงสนใจก็มาซื้อได้นะครับแล้วก็อันนี้ผมน่าจะขายเดี๋ยวดูราคาตลาดก่อนคิดว่าน่าจะขายสัก สองพัน นะครับผมประมาณ สองพัน ผมว่าน่าจะเฟี้ยวหรือไม่ก็สักประมาณประมาณ สองพัน นี่แหละนะครับที่ที่คิดไว้นะครับผมแล้วก็ฉายาเนี้ยผมน่าจะขายที่ประมาณสัก เอ่อห้าหกร้อยมั้งไม่แน่ใจนะครับฉายานี้ไม่รู้ราคาเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม see you next time นะจ๊ะแจ๊ะนะครับ